ามอะไร ถามอะไร ถามอะไร เร็ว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 อย่า double message นะครับอย่า double message นะ ขอความร่วมมือนะครับ ขอบคุณนะครับ เร็วเร็วเร็ว double order ได้แต่อย่า double message อ่ะอีก10กระป๋องใครซื้อทัน ขอให้แฟนคลับคนนั้นชนะเลิศ วีนามงไหมยังไม่ได้ประกวดเลยก่อนจะมงต้องไปมงจังหวัดมาก่อน เร็วเร็ว5 4 3 2 1ไปทุกคน เร็ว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  เหลือ5กระปุกสุดท้ายครับใครได้5กระปุกสุดท้ายนี้ขอให้มงลง MUT ได้กี่จังหวัดแล้วก็เยอะอยู่นะครับแต่เรา มีหลายคนที่ยังไม่ได้ชำระเงินเยอะมากเราให้เดินเฉพาะคนที่ชำระเงินนะครับ เราให้เดินเฉพาะคนที่ชำระเงินเท่านั้นนะทุกคนใครไม่เดินใครไม่ชำระเงินเราไม่ให้นะครับบางคนบอกต้องจ่ายวันศุกร์วันอะไรเงี้ยเราก็ให้ไม่ได้นะ ทุกคนเร็ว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 5 4 3 2 1ไป เร็วครับเร็วครับเร็วครับเร็วเอาไปเร็วรอบสุดท้ายแล้ว น้ำพริกรอบสุดท้ายไป ไปแฟนคลับใครเร็วนี่ช่วงเบรกลูกน้องไปกินทานอาหารกันอยู่ข้างล่าง ไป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 5 4 3 2 1กดตะกร้านะครับ เร็ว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  เร็ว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  มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็ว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  เร็วเร็ว มาหรือยังเร็ว เร็ว มามามา มามามา ทุกคนจะหมดเวลาแล้ว5 4 3 2 1ครับไป กดน้ำพริก พูดมาครับบอสคืออะไรวะ ทุกพื้นที่ ใครจะลงไหมผมไม่รู้จริงๆครับ แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะลงกันยังไงแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับ จังหวัดไหนใครต้องการเป็น PD จังหวัดอะไรกรุณาติดต่อตามเบอร์ที่โพสต์ด่วน เจ้าหน้าที่รอรับโทรศัพท์จนถึง5 ทุ่มนะครับ จนถึง5 ทุ่มครับ ส่วนสปอนเซอร์ตอนนี้ก็ล้นหลามเหลือเกินภายในครึ่งวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สปอนเซอร์หลักจะขึ้นเดินด้วยนะครับและมอบเงินบนเวที 5 4 3 2 1มาจากไลฟ์ไหนมาจากไลฟ์ไหน มาเร็วๆเร็วๆปังมากขอบคุณนะฮะ เร็วๆทุกคน มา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  มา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  ไปละทุกคนหมดเวลาอีก2 นาทีผมลงนะ ทุกคนอ่านน้ำพริกรอบสุดท้ายทุกคนมันถูกมากผมลดให้ประมาณกับ 20% ไป ทุกคนรีบไปกดก่อนเร็ว อ่ะด้อมใครไปกดเร็วๆด้อมใครเอาคะแนนไปด้วย กดแล้วเอาคะแนนไปด้วยกดอย่างเดียวไม่ได้นะเนี่ยกดอย่างเดียวเต็มไปหมดเลยเนี่ยยังไงอะ ยังไงเนี่ย เร็วๆกดยังไงเนี่ย กดยังไงเนี่ย กดยังไงไม่ชำระเนี่ยฮะ กดยังไงไม่ชำระ เอาใครไม่ชอบน้ำพริกเอาขนมไป ปักหมุดละตะกร้า2เหลืออีกนิดเดียวทุกคนด้อมเจสซี่ไปจัดไป ด้อมเจสซี่จัดไปจุกๆด้อมเจสซี่จัดไป เจสซี่ไป ไปด้อมเจสซี่ เร็ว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  แล้วชื่อช่องจะเปลี่ยนไหมบอสไม่เปลี่ยนก็เป็นช่องแกรนทีวีไง เราไม่ใช่เป็นมิสนี่เราเป็นแกรนทีวี ไม่มีปัญหาครับ เสื้อที่พาสวยขอบคุณนะครับไปซื้อเร็วๆนะฮะบาย ไม่มีปัญหาหรอกครับจะมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์สตอนนี้เขาโอเค ใช้ไปมากันได้หมดทุกอย่างครับ ไปทุกคน ขออันนี้ อีกเร็วใครกดทันขอให้มีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จเร็วนางงามคนไหนที่เข้ามาในนี้ไปกดเดี๋ยวนี้เร็วโมจิ มังกรทองโมจิมังกรทอง โมจิมังกรทองกดหรือยัง กดให้จบไปเลยทำไมช้าจัง ตะกร้า1โมจิมังกรทองให้อีก50กล่อง ไม่ซื้อใช่ไหมเอาล่ะ ไม่ซื้อจะลำบากแล้ว โมจิมังกรทองไปกดไปลุย ลุยเร็วลุยให้999บวกเร็วทุกคนลุยครับลุย ลุย เอาชำระด้วยหรือไปทางก็ได้ เร็ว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  เร็ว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  ซื้อแล้วครับจากด้อมวีนาขอบคุณนะครับเพจกลับมาแล้วครับเมื่อกี้มีคนยิงเพจนะครับ ให้ทางบริษัทดูแลเพจเขารู้แล้วว่ามีคน report เพจไปเป็น100 ครั้ง นะฮะ อย่าทำอย่างนี้เลยไม่มีประโยชน์หรอกครับผมไม่ว่าอะไรแต่ผมก็แก้ปัญหาได้ทุกครั้งครับ ไปเร็ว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  ทุกคนตอนนี้ Grand Universe คือแบบ ทองแผ่นเดียวกัน ทุกคนชอบไหม รักกัน คุยกันทั้งวัน คุยกันทั้งวันคุยกับคุณแอนทั้งวัน พรุ่งนี้โอ้โหคุณแอนแบบปังเชื่อผม ปัง ปัง ขายอะไรวะ ไปจริงๆใช่ไหมครับไม่คือก็ขายนะครับทุกคน ใครไม่ซื้อโมจิคือพลาดที่สุด อ่ะ แฟนคลับใครช่วยซื้อหน่อยแล้วบอกด้วยว่าแฟนคลับใคร เจสซี่กดไหมไม่เห็นกดเลยอ่ะเจสซี่ไม่มีเลยอ่ะวีนามีนิดนึง วีนามีนิดนึงเจสซี่ไม่มีอ่ะโอ้ยหน่อย หน่อยสุด อุ้ยหนูดีมาเต็มเลยอะแฟนคลับหนูดีอ่ะ หนูดีก็น่ากลัวนะจะบอกให้เขามีด้อมเยอะมาก เขาจัดแฟนมีตบ่อยมาก ไปเร็วๆ ไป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  ไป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  ไปครับไปครับโมจิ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  ทุกคนอย่าช้าดิทำไมช้า ทำไมช้าล่ะครับ พรุ่งนี้มีไลฟ์ทางแกรนทีวีนะครับ เร็วๆพิมพ์จิพิมพ์จิพิมพ์จิ พิมพ์จิด้อมพิมพ์จิสั่ง มาลัยไม่มีด้อมเหรอเงียบไปหมดเลย ไหนมาลัยไม่มีด้อมเหรอ จะบอกให้มามืดเยอะมาก วันนี้มีมามืดติดต่อมาเยอะแต่เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามันกระทันหันบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนทำหน้าอยู่ นะฮะ ไหนวันนี้ใครรวยจากหุ้น MGI บ้างตอบ ใครรวยจากหุ้น MGI บ้างตอบ เอาวีนาจะนับให้วีนานะไปกดนะเราต้องชำระนะ Miss Universe Thailand New Era ชอบความจริงใจ หลอกๆไม่เอานะฮะ New Era แล้วนะ ถ้าพร้อมแล้ว5 4 3 2 1แฟนคลับวีนาไปกดพร้อมกันจะดูพลัง ไปกดพร้อมกันพร้อมชำระหรือปลายทางจะดูพลังกดพร้อมกันตอนนี้กดพร้อมกันตอนนี้กดพร้อมกันตอนนี้มีไหม14เองเหรอ ยังไงเนี่ยยังไง ยังไง ทำไมมัน ยังไงอะ ยังไงกดอีกทีทีเร็ว โอ้40ไม่ถึง100เหรอเอาให้ถึง100สิ เอาให้ถึง100เร็ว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 เอาให้ถึง100ชำระด้วยนะ ชำระด้วย5 4 3 2เอาไป29อ่ะถอยขึ้นถอยลงอ่ะ ไอทีหนึ่งไอทีหนึ่งกดแล้วชำระนะ กดแล้วชำระนะทุกคนไม่ชำระนี่ไม่จริงใจนะ ไม่ชำระนี่ไม่จริงใจนะบอกไว้ก่อนนะ เร็ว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 ไม่ชำระนี่ไม่จริงใจนะตะกร้าหนึ่งนะโมจิ69 บาทป่ะ5 4 3 2 1ป่ะอ่ะด้อมวีนากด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  อ่ะให้ครั้งหนึ่งกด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 เดี๋ยวจะเรียกด้อมอื่นแล้วนะกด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  เอาใหม่สินค้าแค่60กว่าบาท ไปกดแล้วชำระด้วยสุรักษ์มาเหรอตกลงสุรักษ์จะเดินไหม กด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 เร็วทุกคนไปกดกันก่อนแล้วทุกคนไปกดกันก่อนแล้ว เร็ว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 ทุกคนไปกดกันก่อนแล้วเร็วเร็วเร็วทุกคนไปกดกันก่อนเร็ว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  เร็ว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  ไปเร็วๆทุกคนไปกดก่อนยังไม่ได้เลยอ่ะรอบนี้อุ๊ยเหลือ 5% น่ะ แบตเหลือ 5% ทำไมดีอะ แบตเหลือ 5% ใครดูอยู่เอาแบตมาให้หน่อยเร็ว ใครดูอยู่เอาแบตมาให้หน่อย5 4 3 2 1ไปทุกคนอ่ะต่อไปด้อมเจสซี่5 4 3 2กดตะกร้าอ่ะด้อมเจสซี่เร็วกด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 มีไหมดูซิมีไหมอ่ะคนที่ชอบเจสซี่ไปกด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 พร้อมกันเร็วกดพร้อมกันน้อยไปน้อยมากกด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 น้อยมากๆน้อยมากๆน้อยมากๆน้อยสุดๆนะฮะ กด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 หาให้ทีนึงเอาไปบวกรวมกันกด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  ด้อมใครกดแล้วชำระแล้วบอกด้วยนะเอาความดีไป อย่างน้อยๆคนในไลฟ์ก็เห็นไปกดติดตาม TikTok ผมด้วยทุกคนกดหรือยัง ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม TikTok ผมไปกดซา ด้อมมาลัยกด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 อันนี้มาลัยแล้วนะกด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 เร็ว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  กดก่อนกดก่อนเร็ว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  เอามาลัยน้อยมาก แย่แล้ว ต่อไปด้อมหนูดีกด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 เร็วหนูดีหนูนี่ดูนี่ดูหนูดีหนูดีหนูดี ไปทุกคนหมดเวลาแล้วเขาเรียกผมไปทำงานแล้ว ทุกคนเร็ว เร็ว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  เร็วพลอยปาจีนบุรี เร็ว เร็ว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  อ่ะก่อนลง เหลือแบตอยู่แค่กระจิ๋วเดียว ด้อมวีนา อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเดี๋ยวขอ สุรักษ์มีแผนลงปีหน้าค่ะบอสโอ้โห นานสุด ด้อมวีนา5 4 3 2 1ไปกดครับ กดดูซิกดไปกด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 ตะกร้าหนึ่งไปเลยปังปังตะกร้าหนึ่งไปปังปังตะกร้าหนึ่งไปปังปังตะกร้าหนึ่งปังปังไปเลยเร็วกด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 ก่อน60กว่าบาทไปกดก่อนเร็วๆไป ไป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 กดแล้วชำระด้วยเร็วๆ5 4 3 2 1กดเร็ว กดครับไปจะลงแล้วไปกดแล้วชำระด้วย กดแล้วชำระด้วย แต่ละเวทีบอสหายังไงแต่ละเวทีบอสหายังไงคะเดี๋ยวรอแถลงข่าวเนาะ ทุกคนเร็วเอาด้อมวีนาสุดท้าย เอาให้บึ้มไปเลยอ่ะ5 4 3 2 1ไปกดพร้อมกันครับ กดพร้อมกันไปโอ้โหทำไมแค่ได้แค่15ไปกดพร้อมกันเร็วกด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  กดแล้ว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 กดหรือยังกดหรือยังกดหรือยังกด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 ด้อมวีนาสั่งน้ำพริกแล้วไปกด ทำไมน้อยจังกดก่อนเร็ว กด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  ไปกดก่อนเร็วๆโอ้ยน้อยมากเลยอะ น้อยมากน้อย ทุกคนที่กดแล้วไปชำระด้วยนะไปชำระด้วยไปชำระด้วย ไปชำระด้วยนะทุกคนไปแล้วหมดเวลาอ่ะน้ำพริกอันสุดท้าย5 4 3 2 1ไปกดครับไป ไปไปใครกดแล้วชำระด้วยนะทุกคนนะใครกดแล้วชำระด้วย ใครกดแล้วชำระด้วย ไปแล้วทุกคน ต้องไปทำงานต่อ ใครกดแล้วชำระด้วยนะครับ ไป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  ใครกดแล้วชำระด้วยลงไปคุยงานต่อข้างล่าง ไป ไปครับไปไปฝากดูนี่ด้วยนะ คามาดว่า
ยัง
ตอบต้องคุยเลยบอกพี่สั่งให้คุย พี่สั่งให้คุยเลย เฮ้ย ไม่มีที่ชาร์จเลยอะไปกดก่อนเร็ว ไปกดเร็วๆไปกดก่อนเร็วๆไม่งั้นแบตหมดนะ เร็วไปกดก่อน เหลือ1 นาทีสุดท้าย แชมป์ ขอ power bank ด่วนเหลือ1 นาทีเอ้ยเหลือ 1% ด่วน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 แล้วเร็วจะปิดไลฟ์แล้วไม่ทันแล้ว
ไม่มีใครพูด
<laughs> อันนี้ขายของหรือตีกับลูกค้าฮะ
ไม่มีคุณ
นะ
ไม่คุณก้อยอย่ามาไอ้นี่
คุณก้อยเหรอ
ไม่มีใครได้250,000
ไม่มีงั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้องซื้อ
มันจบไปแล้วเนี่ยทำไมไม่จบสักทีเนี่ย
ปีวันอะไรอยู่ก็ไม่เป็นไรก็ด่าไปดิ เราประเภทจริงใจอยู่แล้ว
เร็วๆเร็วๆเนี่ย มันคุยจบไปแล้ว
คุณก้อยสกลเหรอ
ไม่มีใครจังหวัดไหนบอกมาเลยบอกมาบอกชื่อมาเลยค่ะอย่าทำแบบนี้ไม่เอา ไม่เอาถ้าคุณก้อยถ้าคุณก้อย
คุณก้อยใช่ไหม ไม่เป็นงั้นคุณก้อยไม่ต้องทำ
คุณก้อย
ไม่เป็นไร
ปูไม่เคยขาย250,000ถ้ามีจังหวัดไหนคุณก้อยพูดชื่อมาเลยคุณก้อยอย่าทำแบบนี้
เราขาย 2 ล้าน1 ล้านต่อจังหวัดนะ
เพราะคุณณวัฒน์เป็นคนบอกราคากับคุณก้อยเองคุณก้อยทำอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง นะ
ทุกคนรีบไปกดก่อนเร็วไหนแฟนคลับวีนาไหนดูซิ
คุณก้อยบอกจังหวัดมาเลย
ไม่ต้องไม่ต้องสนใจ คุณก้อยจะโอนก็ได้ไม่โอนก็ได้
สวัสดีค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะจังหวัดอะไรคะ
ทุกคนรู้ไหมว่าทุกคนโทรเข้ามาแบบ
ขอนแก่นปิดแล้ว
พี่แบ็คคุยดังได้ไม่เป็นไรหรอกทุกคนรู้ไหมว่าคนอยากได้พีดีจังหวัดโทรมายิ่งกว่าแบบน้ำท่วมอีกอะ
อุดรไหม อุดร
อยากรู้ไหมว่าทุกคนกำลังนั่งคุยกันนั่นเอียดไปหมด ได้คุยได้
อุดร1 ล้านบาทค่ะ
อุดรขายร้านเดียวก็พอ
ใช่ค่ะ ขอนแก่นปิดไปตั้งแต่บ่ายแล้ว
ขอนแก่นโอนเงินหมดแล้ว
ใช่ ถ้า
รีบเอาบอกเขา
พรุ่งนี้เขาจะเปิดตัวแล้วค่ะคือวันนี้ค่ะถ้าเกิดว่ามีการชนะ
เร็วๆทุกคนไปกดตะกร้าก่อน
เรา พรุ่งนี้จะมีการ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวเดี๋ยวจะลงละเพราะว่าความลับเยอะคุยไม่ได้
ตัว นะคะบนงานในงานแถลงข่าวแล้วก็จะได้ถ่ายภาพกับคุณณวัฒน์แล้วก็คุณแอน
เดี๋ยวต้องรีบทำงานต่อไม่ทัน
แล้วก็ทำงานได้เลย
บอสคือที่สุดขอบคุณทุกกำลังใจนะครับไปเฮ้ยทุกคนทำไมไม่โอนเงินน่ะไปละ
เดี๋ยวรบกวนทักไลน์ได้เลยนะคะ
แฟนคลับใครอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวปูส่งรายละเอียดให้ทางไลน์เลย
5 4 3 2 1 ไปทุกคนรีบไปโอนครับเร็ว
ค่ะ
โมจิโอเคไหมอุดร
อุดรเดี๋ยวเขาทักไลน์มา
perfect
หนูรอตอบไลน์เสร็จ
ทุกคนครับถ้าใครต้องการ ลิขสิทธิ์จังหวัดโทรได้ที่เบอร์อะไร
081
081 826
826 5978
5978เหลือน้อยมาก นะฮะบอกราคาไหนให้รีบโอนเลยนะครับขอโทษด้วยเอาขอความเร็ว สงขลาเรียบร้อยครับ
ใช่ค่ะ
แพงด้วย เร็วทุกคนภูเก็ตเรียบร้อยอย่าถามจังหวัดที่เรียบร้อยสิ เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วเนาะ ไปแล้วไม่บอกไม่บอกไม่บอกต้องโทรมาบอกกันเอง ทุกคนเร็วๆเอานี้ก่อนเอาน้ำพริกก่อนเร็วขอน้ำพริกอีก10กระปุกสุดท้าย เอางี้แฟนคลับใครปังสุดพิมพ์มา5 4 3 2 1อ่ะแฟนคลับวีนาว่ามาน้ำพริกกี่กระปุกจัดไปคนละ3กระปุก รีบไปคนละ3กระปุกเดี๋ยวนี้3กระปุก3กระปุก3กระปุกไปพิมพ์กดพร้อมกันจะแคปแถบสีเหลืองแล้วเร็ว5 4 3 2 1แถบสีเหลืองไปกดพร้อมกัน กดพร้อมกันเร็วๆกดพร้อมกันกดพร้อมกัน กดพร้อมกันอู้ทำไมกดน้อยอะ
สวัสดีค่ะลิขสิทธิ์ MUT ค่ะ
พูดดังๆได้เลยลิขสิทธิ์ MUT ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไปจังหวัดอะไรคะ
เสียง เหมือนกัน
ราชบุรี500,000ค่ะ
โอนเลยเอาราคานะ
ทำไมสาย ขา ค่ะ
ทุกคน
โอเคค่ะโอนเลยค่ะ เร็วเดี๋ยวไม่ทัน
ต้องโอนตอนนี้นะ
จริง ไม่มีโอนก่อนเดี๋ยวต้องรับสายแล้วเนี่ยเร็ว
เดี๋ยวพี่ช่วยคุย อย่าเพิ่งไปไหนกันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ห้ามกลับบ้าน ทุกคนผมขออีก10ออเดอร์ได้ไหม
ๆจ่ายเขาก็จ่ายมา
ด้อมใครก็ได้
เออ
5 4 3 2 1ไปเร็วกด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 
ใช่
กดเร็วครับขอน้ำพริกเร็วน้ำพริกก่อนเร็ว ไม่รับสายหนีแล้วเหรอ ไม่เป็นไร
ดูแค่หุ้นฟีลลิ่งสิ ต้องมีอะไรต้องตอบมากกว่านี้ไหม
5 4 3 2ไปครับขอน้ำพริกอีก10 กระปุกครับ
มีที่ไหน MGI Feeling นะวันเนี้ยเละ ใช่
ทุกคนไปกดก่อนเร็วขออีก5 ออเดอร์
นั่นแหละ ก็ เนี่ยเห็นไหมล่ะ จะมีอะไรกันละ
5ออเดอร์เร็วๆ5ออเดอร์สุดท้าย นะฮะ
ไม่มี
ย้ำอีกทีนะครับใครจะเข้าชมการถ่ายถ้าใครจะเข้าชมการแถลงข่าวพรุ่งนี้ 11:30 น.
ค่ะ
โชว์ดี <coughs> MGI Hall นะครับ ผมต้องลงสายแล้วลงแล้วเร็วๆไม่ต้องแคปคลิปผมไปนะเพราะหน้าตาเยินมากวันนี้
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้า ประชุมตะบอด ใครโอน5คนสุดท้ายขอให้ประสบความสำเร็จแฟนคลับใครโอนขอให้คนนั้นประสบความสำเร็จไป5 4 3 2 1ไปกดแล้วโอนครับ <coughs> กดแล้วโอนจะลงแล้วจริงๆ5คนสุดท้ายเลขเฮง ฮะ
ต้องลงก่อนถึงจะพูดได้ แบนมากกอง
ทุกคนเร็วๆเร็วๆ ทุกคนแฟนคลับใครอีกพูดมาเร็วๆทุกคน5 4 3 2 1ไปเร็วๆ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 เร็วเร็วครับเร็วแล้วเร็วเลยครับ ทุกคนไปโอนครับเหลืออีก3ออเดอร์สุดท้ายแฟนคลับใครโอน แสดงว่าแฟนคลับคนนั้นแข็งแรงสุด มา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 5 4 3 2 1จะลงแล้วนะ นับถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ผมต้องไปทำงานแล้ว ใครสั่ง10กระปุกไหนไม่เห็นโอนเลย แฟนคลับใคร10กระปุกเดี๋ยวถอยไปดูก่อน บอสมีส่วนลดให้ไหมไม่ลดเลยนี่ถูกแล้วลดแล้วเร็วเร็วเร็ว ทุกคนไปแล้วนะทุกคนที่ไปกดแล้วชำระให้ด้วย ใครชำระทันขอให้มีความสุขความเจริญ หนูเก็บอะไรวะวีนาโอนแล้วไหนอะ เร็วทุกคน5 4 3 2โหไม่มีใครโอนเลยอะ อ่ะเอาอันนี้ก็ได้ อ่ะโมจิไปตะกร้าหนึ่งไปกดครับ ไปกดครับไปกดครับไปกด เร็ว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  กดหรือยังเร็วทุกคนไปกดหรือยัง ตึง เรียบร้อยทุกคนใครที่กดแล้วไปชำระนะผมขออนุญาตลงไลฟ์ไปทำงานก่อนนะครับ เราพบกันนะครับ Miss Grand Thailand Miss Universe Thailand สวัสดี